สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ต้อยสิมาเฮ็ดหยัง เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวให้คุณยายทวดกินค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าแม่ต้อยจะเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยจะเฮ็ดหยังให้คุณยายกินเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็จะมาเฮ็ดป่นปลาค่ะ นี่เป็นปลาที่ว่าแม่ต้อยแกะก้างออกแล้วเนาะค่ะ ป่นปลาให้คุณยายกิน คุณยายเพิ่นว่าป่นปลาให้กินแน่ อันนี้ก็จะเป็นผักหอม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพริกขั่วเนาะค่ะ พริกขั่วกับหอมขั่ว กับป่นแบบบ้านบ้านนอกเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ขั่วพริกขั่วหอม ขั่วกระเทียมใส่เนาะค่ะ ตำเราก็จะตำบักพริกมันแหลกเนาะค่ะ พริก ตำพริกแหลกแล้วก็แม่ต้อยก็จะเอาปลาใส่เนาะค่ะ ปลาที่แม่ต้อยเอาก้างออกแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มปลาแดกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มปลาแดกค่ะ จะเอาลงจักหน่อย บ่ลงหลายเนาะค่ะ เอาลงพอประมาณ <laughs> น้องเคส แม่ยายย่านนั่นน้องเคสยากแม่ยายก็เลยมาปนก่อน ทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ น้องเคสกับเขามากค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเห็นเจียวในตู้เย็นแล้วแกมาต้มกิน
จ้ะ พอดี ที่แรกว่าให้น้องเคสน่ะตำน้องเคสก็ค่ายากแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ไว้ซอยแม่ต้อยอยู่ค่ะนี่เพิ่นก็เตรียมผักเตรียมหยังไว้ซอยแม่ต้อยอยู่ค่ะ
อันนี้ที่แกว่าอะไรนะ
น้องเคสเป็นผู้เตรียมผักไว้แม่ต้อยก็จะเลยมาตำย่านคุณยายเพิ่นหิวเนาะค่ะ เออ อิหยังก่อนน่ะ
เกี่ยวจ้ะ
โอ้เอาเสือมาต้มบ่
เจ้าผู้ใดซื้อมา กินอย่างเดียวเท่านั้น
<laughs> อัน ที่แรกแม่ต้อยว่าสิทาน้องเคสมาตำย่านน้องเคสยากย่านคุณยายย่านยายทวดแล้วหิวข้าว ก็เลยตำก่อน ป่นหน่อยๆได้บักหลายหนึ่งเราสิกินหมดบ่น้อ ก็จะเอาหอมลงเนาะค่ะ เป็นไดไปอุดรม่วนบ่
ม่วนจ้า
<laughs> แม่ยายต้อยว่าได้ไปนำหมู่ค่า เฝ้าน้องแต่ปานนั่นก็เบิ่งน้องบ่กุ้มอยู่ เบิ่งน้องหิวบ่กุ้ม ปล่อยออกมาล่ะมากัดกันกับบันสมคิดจนได้เป็นแผล ค่ะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะ ป่นปลาให้คุณยายค่ะจะบ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเพราะว่า ใส่น้ำหลายมันจะบ่แซ่บค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะแม่ต้อยก็ปรุง ปรุงรสแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะใส่ รสน้ำปลาแล้วเรียบร้อย ก็จะมีผัก ผักต้มค่ะอันนี้ก็จะเป็นบักเขือที่แม่ต้อยเก็บมาเมื่อวานนี่ค่ะมาต้มให้คุณยายแล้วก็จะมีต้มบักฮุงบักฮุงเฮิมแล้วก็ลวกกะหล่ำแล้วก็ผักติ้วสดค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นผักประมาณนี้ให้คุณยาย อันนี้เป็นป่นอันนี้ผันเป็นแก้วได้พี่น้องอันนี้เป็นแก้วแมงดาค่ะ มื้อนี้มีแต่เมนูป่นค่ะ เมนูป่นเมนูแจ่วมื้อนี้ ป่นกับแจ่ว อ๋อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็จะเอา ขึ้นไปให้คุณยายกินเนาะค่ะเพราะว่าคุณยายมันก็สายแหน่จักหน่อยแล้วแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็กินข้าวสายอยู่แล้ว ผักต้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องมึงแน่ล่ะ ผักต้มค่ะ ผักต้ม ต้มย่างดีต้มหลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วแมงดา แล้วก็ป่นค่ะ บัดแม่ต้อยก็จะเอาขึ้นไปให้คุณยายทวดกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เฮาก็เสร็จจับเรียบร้อยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอกค่ะเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดแบบว่า กินอยู่ สองสามคนเนาะค่ะก็จะบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมาย เพราะว่าเฮากินกันง่ายๆค่ะคุณยายเพิ่นก็บ่ได้กินยากเพิ่นกินง่ายๆของเพิ่นคือกันค่ะ โอ้ ป่นปลาหน่อยๆก็ได้บักหลายหนึ่ง ว่าสิบ่ป่นหลายเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังหรอกค่ะเพราะว่าก็ หลายคนอยู่กินอยู่นำกัน เดี๋ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยคนแก้วก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ย เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็แม่ต้อยก็จะเอาขึ้นไปให้คุณยายกินทั้งบ้านเนาะค่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปเมนู เมนูง่ายๆพี่น้อง ป่นแล้วก็ลวกผักให้คุณยายเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยด้วยเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจหนึ่งของแม่ต้อยเนาะค่ะค่ะแม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่เด้อบัดนี้พี่น้อง ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะกับคลิป คลิปหยังกับต่อไปก็จังถาเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่ต้อยจะเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็ขอบคุณสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย